มีบักหนึ่งมันแล่นยิงปลาอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมากิน
ไปไปเห็น
มันจะเอาอั่น
ขนมจีนค่ะ
บัดนี้ ไปเมืองป่ามันมันบ่มีปลาเฮาอยู่ในในกระชังมันในมัน
อืม
โอ้มื้อนั้นข้อยได้ปลาดุกใหญ่หลายตัว
กินไปด้วยคุยกันไปด้วยเด้
ปลาดุกตัวละสองโลกว่า
อ
ปาด
สองโลสองโลกว่า มากินขี้กระเดียนเนาะ
กินไปด้วยคุยกันไปด้วยเด้อ
ใส่เบ็ดเงี้ยขี้กระเดียนมื้อมันก็ได้หลายทั้งปลาคอแซวซ่าอยู่โอ้ยข้อยละเหลือใจ ขังไว้ว่ามันนิ่งแล้วว่าจะไปตกปลาบ่อใหญ่มันกันนะเขาว่าปลาปลานิ่นมันหลาย
จืดบ่
โทรถามข่อยข่อยกินนั่นบ่
จืดบ่ แต่เพิ่นเฮ็ดแซ่บเด้นนว่าเราเฮ็ดน้ำยาขนมอร่อยอะ
บ่แซ่บจังได๋นัวปาน
<laughs> แต่ซื้อไก่ก็หมดห้าหกร้อยมันบ่นะพาน <laughs>
นัวมุนอุตุนัวอุตุยปานนั้น
แต่ซื้อไก่กับแต่ซื้อเครื่องก็หมดเกือบพันละบ่
เฮ็ดกับข้าวแซ่บสิเป็นตาสินี่แหละคนเฮามันผิดกันอยู่เด้
อืม
แม่น
เขามันเฮ็ดเครื่องปรุงก็บ่หลาย บ่คือข้อย
แซ่บอีหลีเด้
ข้อยบัดเน้นเครื่องปรุง
นะว่า
มันเขาก็เฮ็ดแบบเครื่องปรุงบ่หลายแต่เขาก็รสชาติมันแซ่บข้อยก็ว่าแซ่บอยู่เด้แต่ว่าบัดไปเฮ็ดเองก็บัดเน้นเครื่องปรุงเด้บัดนี้บัดไปเน้นรสจัดไปเลยเลย
เอาไปกินอาหารไป ไปหาอันนั้นโอ้ยมันแดงเหลือเกินแต่พาดไปเนี่ย
แต่มันแนวหนึงเลยคือจังไอ้ น้ำเงี้ยวอะ ว่าเขาไปกินร้านได้บ่คือมันเฮ็ดเด้
บ่
มันเฮ็ดถึงรสชาติแซ่บกว่าเขาขนาดคนเหนือมาขายไปนั่งกิน
ว่าเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะว่า
เออเพราะว่านั่นล่ะข้อยก็ว่าเห็นมันใส่เครื่องปรุงมันก็บ่ใส่หลาย
อืม
มันก็ รสชาติมันก็ออกมาได้ ไปเฮ็ดไปนำมือที่ยังเครื่องปรุงเขาก็ว่าแซ่บอยู่แล้วลางเที่ย แต่ยามข้อยกินเหล้าแล้วแล้วบัด
<laughs>
กินเหล้าแล้วมันบ่รู้รส ที่ข้อยผู้หนึ่งคือกันได้เฮ็ดกับข้าวว่ามันว่าญ้องเนาะ
<laughs>
แต่เพียงแต่ว่ามากินเหล้าแล้วมันบ่รู้รสเลยไปเลย
อืมจะมาแกะที่กันแกะ
อุ้ย อัน
แกะไหนเพื่อนน่ะจุลีจุลีจุรามา
มี เอาไปล้างบ่
หมดล่างอยู่บ่กับคนตกใส่คู่มืออยู่
มาเฮ็ด
อืมไปล้างไปนางรัก
มากินเหล้าแล้วซิมบ่รู้บ่รู้รสนะ เอาลางเที่ยข้อยเฮ็ดกับข้าว รสชาติว่ามันได้เนาะลางเที่ยก็จางจักหน่อยใส่ เพราะแต่มันนี่เนี่ยละเข้มเจเลย เพราะแต่คือชิม มันต้องชิมแบบสี่รอบห้ารอบอ่ะ จนมันถึงรสมันจังสิฮู้ ว่าลางเที่ยชิมมาบัดปรุงไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่าว เมื่อกี้เห็นแบบแบบ เมื่อกี้เห็นแบบแบบสวัสดีบ่าวเพชรบ่าวเพชรสวัสดีค่ะ คุณย่าตั้งไลฟ์ไปตรงนู้นเด้อ <laughs> เบื้องหลังการทำงานนะคะ คุณย่าก็อัดคลิปไปด้วยนะคะ เบื้องหลังการทำงานของคุณย่า ทั้งไลฟ์สดทั้งอัดคลิป <laughs> มักโลภเนาะ
เออมันงามขึ้นอย่างนี้เลย
จริงๆไลฟ์สดเลยดีกว่าเนาะ
เออข้อยก็มักกินนั่น
กับ
บักผ้า
โหระพากับอันผักอีตูนี่แหละ
เออ เนี่ย
ผักอีตูลาวดิ ว่ามันโหระพาเด้อ
ก็ ไม่เออไอเขาเรียกนางรักนางรัก
เออนั่นล่ะกันละ
นั่นแหละเขาเรียกนางรัก
แบบเดียวละ
อันนี้ก็คุ้มไม่แล้วปลูกเลย ก็ไว้ซื้อมาสั่งมาสองร้อยแล้วได้สิบเม็ดเลยเนี่ย อ่าก็บักหุ่ง
นี่อย่างก็
เดี๋ยวคุณย่าไปเปลี่ยนเป็นไลฟ์สดดีกว่า
อืม
เพราะออกมาแปดเม็ด ออกมาแปดต้น เดี๋ยวมาหาต้นเดี๋ยวฝังไว้ได้สามต้น